ไหนฉลามมาทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษสิ Elephant แปลว่าอะไรครับ
ช้าง
เก่งมาก แล้ว horse
ม้า
เก่ง fish ล่ะ
ปลา
เก่ง แล้ว octopus ล่ะ
ปลาหมึก
เก่ง แล้ว chicken ล่ะ
ไก่
ว้าว duck
แบะ
แล้ว rabbit ล่ะ
ต่าย
อะไรนะ
กระต่าย
ว้าว แล้วเออ dog ล่ะ
หมา
cat
แมว
monkey
เด้ง ลิง
ลิง monkey buffalo
ควาย
เก่ง elephant
ตัง
เก่งอะไรนะ pig
หมู
turtle
ควาย
turtle เต่า
เต่า บ้าเต่าปลาตาปลา ตาปลาตาปลา
อะไรนะ
ตาปลา
bird bird
นก
เก่ง อะไรอีกนะที่ฉลามรู้จักนะ